The Standard Audio Article รวมบทความยอดนิยมจาก The Standard ให้คุณฟังสบายๆ โดยไม่ต้องอ่าน หมายเหตุ Audio Article episode นี้มีการปรับเนื้อหาให้เหมาะสำหรับการฟัง นอนเยอะแต่ยังง่วง เผยเคล็ดลับการนอนหลับให้มีคุณภาพ เพิ่มความสดชื่น โดยนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะ ในชีวิตของคนเรา ถ้าลองแบ่งเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงออกเป็นส่วนๆ คุณจะพบว่า หนึ่งในสามของวัน คือเวลาสำหรับการนอนหลับพักผ่อน ส่วน สองในสาม มักจะถูกใช้ไปกับเรื่องอื่นๆ เช่น การทำงาน ออกกำลังกาย รับประทานอาหาร ทำกิจกรรมต่างๆ การนอนจึงถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลยหรือมองข้าม คุณนอนหลับดีพอหรือเปล่า การจะบอกว่าคนเรานอนหลับดีพอหรือไม่นั้น จะต้องพิจารณาสององค์ประกอบด้วยกันนั่นคือ หนึ่ง ปริมาณของการนอนเพียงพอหรือเปล่า และ สอง คุณภาพของการนอน หลายคนอาจเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนนอนเยอะ นอนหลับตั้งแต่หัวค่ำ กว่าจะตื่นก็สายแล้ว ฉันนอนเยอะขนาดนี้ มันต้องดีและเพียงพอแน่นอน แบบนี้อาจจะใช่ในแง่ของปริมาณ แต่คุณภาพของการนอนเป็นคนละเรื่องกัน การนอนได้หลายชั่วโมง อาจไม่ทำให้คุณสดชื่น อาจไม่เพียงพอ และไม่เกิดประโยชน์ ถ้าคุณภาพการนอนไม่ดี การนอนในปริมาณที่มากเกินไป หรือน้อยเกินไป ก็ไม่ดีทั้งคู่ เห็นไหมครับว่า การนอนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากกว่าที่คุณเคยคิด และเมื่อใดที่เรานอนน้อย หรือนอนไม่ได้คุณภาพ ก็จะส่งผลกระทบกับร่างกายได้มากมาย เห็นได้ชัดว่าถ้าคืนไหนนอนไม่ดี นอนไม่พอ ตื่นเช้าขึ้นมา คุณจะหงุดหงิดง่าย ความจำก็จะไม่ค่อยดี ทำงานก็หลงหลงลืมลืม คิดอะไรก็ไม่ค่อยออก ตัดสินใจผิดพลาด ทำงานไม่มีคุณภาพ ปล่อยแบบนี้นานไปก็จะเริ่มส่งผลต่อร่างกายชัดเจนขึ้น เช่น ทำให้เป็นความดันโลหิตสูง เบาหวาน เซ็กเสื่อม เป็นต้น เมื่อพูดถึงปริมาณของการนอน เรามักจะพบปัญหา สาม กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง นอนไม่หลับ หรือที่เรียกว่า insomnia สอง นอนน้อย หรือ deprivation หมายถึงมีโอกาสหลับแต่ไม่ยอมหลับ หรือกลุ่มที่ต้องอดนอนบ่อยๆ เช่น พนักงานที่ต้องทำงานกะดึก และ สาม กลุ่มที่นอนมากเกินไป พูดถึงคุณภาพการนอนก็ต้องเล่าต่อว่า การนอนของคนเรามีลักษณะเป็นวงจร เมื่อเราเริ่มหลับ ร่างกายจะผ่อนคลาย สังเกตดูบางคนจะมีแขนขากระตุกนิดหน่อย เป็นสัญญาณบอกว่ากำลังเริ่มผ่อนคลาย ช่วงนี้เรียกว่าช่วงหลับตื้น หรือ light sleep เมื่อร่างกายผ่อนคลายมากขึ้น ลมหายใจก็จะค่อยๆช้าลง กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ คลายตัวเต็มที่ ช่วงนี้เรียกว่าช่วงหลับลึก หรือ deep sleep และต่อมาก็จะเข้าสู่ช่วงของการนอนหลับที่ลูกตามีการขยับเคลื่อนไหว ที่เรียกกันว่า อาร์ อี เอ็ม sleep ซึ่งถือเป็นช่วงที่สำคัญมากที่สุดของการนอน เพราะร่างกายจะมีกระบวนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในช่วงนี้ รวมถึงสมองก็จะมีกระบวนการเรียบเรียง จัดเก็บความทรงจำและเรื่องราวต่างๆ ที่เราประสบมาช่วงกลางวัน ในตอน อาร์ อี เอ็ม sleep รวมถึงความฝันต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย วงจรนอนหลับตั้งแต่หลับตื้นมาจนถึง อาร์ อี เอ็ม sleep ใช้เวลารอบละประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นาที ดังนั้นในคืนคืนหนึ่ง เราจะผ่านวงจรการนอนนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบ ถ้าใครถูกปลุกให้ตื่นขึ้นกลางคัน นอนยังไม่ทันครบวงจรทั้งสาม หรือถ้าใครที่นอนหลับได้ไม่ลึกถึงขนาด อาร์ อี เอ็ม sleep ร่างกายก็จะอ่อนเพลียมาก และนี่คือคำตอบว่า นอนหลับบ่อยๆ ครั้งละครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง เอามาบวกรวมกันได้ไหม คำตอบก็คือ ไม่ได้ครับ เพราะทั้งหมดนี้คือการนอนที่ไม่ได้คุณภาพ และร่างกายก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย หนำซ้ำยังอาจทำให้คุณแย่กว่าการอดนอนด้วยซ้ำ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว มาปรับตัวให้ปริมาณและคุณภาพการนอนของเราเหมาะสมกันดีกว่า มีเคล็ดลับง่ายๆ ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง บริหารเวลาให้ดี จัดสมดุลของการทำงานและชีวิตส่วนตัว พยายามเข้านอนและตื่นให้เป็นเวลาเดิม ร่างกายจะปรับนาฬิกาชีวภาพในตัว ทำให้นอนหลับได้ง่าย และนอนหลับสนิทมากขึ้น ข้อสอง จัดสภาพแวดล้อมหรือห้องนอนให้เงียบและมืด รวมถึงพยายามอย่าเล่นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตก่อนนอน ข้อสาม รับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่ และหาเวลาออกกำลังกายบ้าง เลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนเข้านอน ผู้เชี่ยวชาญยืนยันแล้วว่า การดื่มแอลกอฮอล์อาจทำให้คุณง่วงและหลับง่ายขึ้น แต่ส่งผลกับคุณภาพการนอนเป็นอย่างมาก เพราะแอลกอฮอล์ทำให้คุณหลับไม่ลึกมากพอที่ร่างกายจะเกิดการผ่อนคลาย หากอยากดื่มอะไรก่อนนอน น้ำเปล่าหรือนมสดอุ่นๆจะดีที่สุด ข้อสี่ หลีกเลี่ยงการใช้ยานอนหลับ เพราะการใช้ยานอนหลับอาจช่วยคุณได้ในช่วงแรก แต่หากใช้ต่อเนื่องกันนานๆ ร่างกายจะเริ่มชินกับการกินยา ทำให้ติด และต้องกินทุกวัน วันไหนไม่กินก็ยิ่งนอนไม่หลับ ส่งผลเสียได้ในระยะยาว ส่วนเคล็ดลับข้อสุดท้ายก็คือ ฟังบทความนี้จบ ให้รีบปิดมือถือและรีบเข้านอนได้แล้วครับ ติดตามฟังบทความของ The Standard ที่จะช่วยให้ชีวิตดีและมีความสุขในรูปแบบของ Audio Article ได้ทุก Podcast Player ที่คุณใช้ Spotify SoundCloud และ YouTube